สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีมามีคนบอกว่า ขอหายใจแป๊บนึงนะ <laughs> มีคนบอกว่าชาวอุทัยเนี่ยเรียบร้อยมากจริงป่ะ เรียบร้อยเหรอ นั่งดูกันแบบเรียบร้อยมากเลยจริงเหรอ นี่ไปหลายจังหวัดมากเลยนะ พี่เพิ่มกับแก้มกับคริสเนี่ยไปหลายจังหวัดมากเลยนะ บางจังหวัดก็จะเรียบร้อย บางจังหวัดก็ลุกขึ้นมาเต้นกันใหญ่เลย บางจังหวัดเนี่ยเด็กๆเต็มข้างหน้าเลย จังหวัดนี้เป็นยังไงช่วยแสดง character ของตัวเองออกมาหน่อยนะ ตอนนี้ฝนตกกลับบ้านก็ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยววันนี้มีแจกทองด้วยนะคะ เนาะ ใครรอทองบ้างคะ รอทองซื้อรถยังเนี่ย <laughs> ยังใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรค่ะ รถของเรานะคะ TOYOTA นะคะ วันนี้ก็มาออกบูธที่นี่นะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดสำหรับใครที่ใช้รถทำงานอยู่แล้วเนี่ย ยังไงก็อย่าลืมไปดูรถ TOYOTA ของเรานะคะ คือดีจริงๆคริสทำกับเขามาหลายเทอมแล้ว แล้วก็ได้เห็นประสิทธิภาพของรถนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงฝากไปดูหน่อย มันมีอะไรที่มันดีกว่าแค่รถกระบะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ใช้งานไม่ว่าจะเป็นชาวสวนหรือว่าต้องไปตลาดบ่อยๆ หรือว่าต้องขนของอ่ะรับรองว่าดีแน่นอนค่ะ อ่ะ เพลงต่อไปนะ เพลงนี้เป็นเพลงเก่านิดนึง แต่คิดว่าน่าจะร้องกันได้ค่ะ ช่วยกันร้องได้ไหมอ่ะ อย่างน้อยก็พี่แกงเสื้อสีชมพูก็ได้ ช่วยกันร้องหน่อยได้ไหมโอเคนะ โอเคค่ะ อยากมีแดนเซอร์อ่ะ ร้องได้ไหมร้องได้ไหม
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ดูสิ เสียบทุกให้ตั้งหลายคนเสียบลมเสียบลมตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่ แม่ เสียดายจังเฮ้ยเสียดายจัง
ช่วยกันร้องนะ
ตีห้าไม่ถึงกับทวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิบกระซิบน่ารักน่าตี เพียงมาออดอ้อซ ทำสนอกมากเว ฝันว่าคิดอยู่หวานหวานแต่ถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บหมกมัดหนุกหนักเขาจับเข้าที ตกใจตื่นมาสินี่แม่ เสียดายจังเฮ้ย เสียดายจัง อีกรอบนึงนะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิบกระซิบน่ารักน่าตี เพียงมาออกอ้อซอ ทำสนอกมากวี ฝันว่าคิดอยู่หวานหวานแต่ถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บหมกมัดหนุกหนักเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาสินี่แม่ เสียดายจังเฮ้ย เสียดายจัง